ชาศรีจันทร์นะคะ ลูกค้าก็จะสงสัยว่าอ่ะ ของแท้หรือของปลอมวันนี้เราจะมาแกะห่อให้ดูกันนะคะ ว่าของแท้เนี่ยจะมีอะไรบ้างในห่อนี้นะคะ ที่ลูกค้าจะได้รับไปนะคะ นี่นะคะเราจะมาแกะห่อกันนะคะ คือลูกค้าก็จะได้เป็นห่อศรีจันทร์อย่างนี้เลยนะคะ ก็จะมาแกะ แกะข้างกันนะคะ สิ่งที่ลูกค้าจะได้นะคะ ก็คือห่ออย่างนี้อีกชั้นหนึ่งนะคะ เราจะแพ็คให้แน่นหนามากเลยนะคะ อันนี้ก็คือสมุนไพรของเรานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระเจี๊ยบพุทราจีนนะคะ แล้วก็ ใบ นะคะ แล้วนี่ก็คือ แยกออกมาเป็นซองอย่างนี้เลยนะคะ ส่วนนี้ก็คือใบเตยแล้วก็ เออใบเออมะตูมนะคะ กับมะขามแขก แล้วก็ใบมะขามแขกนะคะ ก็จะ รวมๆกันเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือฝางแดงนะคะ นี่มันก็จะอยู่ในห่อนี้เลยนะคะ ถ้าแบบใครเจอที่สิ่ง อย่างอื่นที่มันนอกเหนือจากนี้อะค่ะ คือ อาจจะอาจจะไม่ปลอม แต่คือไม่ใช่ของชาศรีจันทร์นะคะ แต่ถ้ามาใส่ในชื่อชาศรีจันทร์ แต่มาสิ่งแบบแบบปลอมจากนี้ก็คือปลอมนะคะ อืม นี่ค่ะ เราก็จะอย่าลืมล้างก่อนทุกครั้งนะคะ ที่ลูกค้าได้ไปนะคะ แล้วก็ไปต้มน้ำน้ำเดือดประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเท่านั้นนะคะ แล้วก็กรองกาก แล้วก็ เอาใส่ขวดต้มเอ่ยแบ่งกินวันละแก้ว แก้วเป๊กอะค่ะ หรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ